สบายดีพี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อพอๆกับซ่องความพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวน ดำนาหากันแล้วพี่น้องเอ้ย ห่างหายไปหลายมื้อหลายวันหลายเดือนแล้ว กลับมาสู่หัวสู่สวนบัดนี้ สิไปเลาะหัวเลาะสวนพี่น้องเอ้ย จักสิไปไสแหละ ฮอดไสแหละบ่ฮู้หยังบ่ฮู้ตันฮู้จักเทื่อ เนาะ แถวตะลุ่มตะลางกัน เครื่องปลูกของฝังเต็ม มักอึ มักบวบ มักฮุงนั่นก็ได้ สลีทั้งหญ้าทั้ง สังสารพัด เลาะ สวนพี่น้อง เลาะหัวเลาะสวน อันนี้ก็ หน้าเทียงนาเฮาเนาะ เลาะทางมันบางไปแหละ ทางมันนาเฮาก็บ่ไปเพราะว่ามัน มันได้ลอด มันได้ลอดท่วมหัวเนาะ มีแต่เครืออัน เครือแบบเครืออหย่าง เครือมันเครือ สายตัน อะไรนี่ มันเกี่ยวลำมันนะพี่น้องเฮาก็สิไป ตัดเครือตัวนี้ออก ดีนี่ มันเกี่ยวนี่ เนาะ แล้วเฮาก็สิ หาเลาะตัดเครือตัวนี้แหละออกแล้วเนาะนี่นะ ในยอดในปลายมัน มีแต่ เครือมันเกี่ยว แล้วเราสิไปหาเลาะตัดว่าซั่น จักสิได้ส่ำใดแหละ ไปเลาะ เบิ่งเลาะส้มนำกันพี่น้องเอ้ย มันสูงท่วมหัวเลยหหนาตึบ โอ้ ต้องพูดก็ได้ เบิ่งเด้อสิให้พี่น้องเบิ่ง สวน มัน แนมบ่เห็นหยังเลย ย่างไปแล้วกันจื้อจื้อต้นไม้ใหญ่ ดำนาแล้วแล้วแล้วก็มาหา ลิลำมันพี่น้องเอ๋ย ทาง ทางนี้ก็ทางบ่งามเลยนี่ สูงถ่วมหัวยืนมือยังบ่ ถึงกันลำมันก็ได้ บอนสูงก็ได้ เด้บอนบ่สูงก็ได้ บอนมันบ่งาม มัน บ่อยากงามปานใดทางนี้ อยู่ทางปุ่นเขาเจ้ากระดังดำนาอยู่เนาะยังบ่ทันได้แล้ว ว่าสิมาเบิ่งหมักแตง บ่เห็นหมักแตงเห็นแต่หมัก เครือหมักถั่ว เครือหมักแตงคือสีอันนั้นแล้ว คือสีตายแล้ว นี่นี่ อื้ออันนี้ก็ได้ อันนี้ปะทก ลำมันนะ ว่าไว้เครือลำมันก็ได้ ไว้กระดอกกระเดียเครือก็ เราเนี่ยจะคนนั้นเลย สาม เราหนึ่งไม่สามงา มีแต่งาใหญ่ๆ เอาวะ มันไม่ได้สุดอย่างนี้ก็ได้ ว่าสิมาเบิ่งมักแตงพี่น้องเอ้ย แต่ว่า เออ ปลูกข้างทำอิฐพี่น้องเอ้ยมันสุดยอดบ่เลยจังได๋อันนี้นะ ก็แตกไปแบบนี้เนาะ อืมสุดยอดอะแตกไป มันลำมันอ่ะ อืม แต่คือมันยมันยะ เอาได้ก็ได้ เดินลอดไป เงานี่ฮะนะ มันเงาใหญ่แท้นี่ เบิ่งมันแตกเหิบนะ สี่ นี่ สำต้นมะฮุง สองสี่ เจ็ดงาบัลลำปาตัวจะลำใหญ่ๆเจ็ดงาก็ได้แปดงาทั้งงานี่ อย่ามันบวมแล้วก็มาเลาะเบิ้งฝนตกอะนะ มาพบ่ได้บวม จุดเจืออยู่ มันมีแต่ลมแล้วมันเนิ่งมาเนี่ย มาหอด มาหอดแจนี่เลย บ่จักเขาแนวเขา สูงโพด ท่วมหัว ใกล้ว่าท่วม อืมมัน มันเกี่ยวลำมัน มันเด็ดออกสิลิออกบาน แจ็คฮอดสิได้ละ สิหมุนเข้าไปกระยันงูอย่างเงี้ยวอันนี้คือสิแม่นมันสุดแล้วเนี่ยเนาะ มันสุดแล้วแล้วมันแตก โพดว่าลำ เงาบางใหญ่บางใหญ่ สู สูง เจวเดียว บ่ได้มีอีสังดอกเลาะแต่ส่วนมันมื้อนี้พี่น้อง เบิดมื้อละมื้อนี้ ยุกยุกยุกในสวนมันนี่แหละ ส่วนหลายแหละมันอยากเนอะ เขาบ่ได้ มันจะไปตามหอมอย่างเดียว มันสูงโพดอย่ามันหัก มาที่เขาไปนี่พัน ไปบ่ได้อีแหละ จะไปแถว โอ้หักแท้ๆอืมหักแล้ว บนเลยมันว่าง ก็จึงบุกไป หนึ่งเบิด เห็ดปวกกับบ่ซ่องอยู่เลยเนาะ ตลอดดาวเดียว ไปเรื่อยๆยังฮะทางออกบ่เจอ ตอนมันแป้นยังบ่ทันได้เห็น เฮ้อ อยู่เพ่ เลาะซื่อ เลาะสวนมันพี่น้องเอ้ย บ่ได้มี <laughs> เวียกงานอีช่างเนาะ หน้าก็ดำแล้วแล้ว แล้วก็มาเลาะเบิ่งสวนมันมีแต่เบิ่งได้ป่ะ ที่ทางอันนี้ออกไปนี่ โอ้เครือก็ได้ ตัวเครือ อันนั้นแหละ ฮอดพี่แล้วบัดนี้ มาเที่ยงแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ความหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไผหูวิธีรักษา แล้วก็กำจัด เครือมันเครือหยังนี่แหละก็บอกได้เด้อ เฮ็ดจังใดบรบัดแนวใด บ่บ่ฮู้แนวเฮ็ด เอาเกิด เนาะ สวนมันเฮาอันนี้บอนบ่งามนี่ เตี้ยตกปอกแตกแปก อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ความเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีสบายดี